ตำรวจท่องเที่ยวนะคะได้มีการเพิ่มช่องทางสื่อสารกับนักท่องเที่ยวผ่านทางโปรแกรม LINE เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว และเตรียมเสนอรัฐมนตรีท่องเที่ยวยกระดับตำรวจท่องเที่ยวในจังหวัดท่องเที่ยวหลักเป็นกองกำกับการจากเดิมเป็นสถานีค่ะ พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าได้ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดตัว Thailand Tourist Police Line Official Account Sticker Line หมวดเชนเป็นช่องทางในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยวในแต่ละเทศกาลโดยแจ้งเตือนเหตุป้องกันระวังภัยให้กับนักท่องเที่ยวคนไทยและต่างชาติรวมถึงแจ้งเหตุกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นถือเป็นการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ประเทศในเชิงรุกช่วยสร้างความเชื่อมั่นความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติให้รู้สึกถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตลอดการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยคาดว่าตลอดระยะโครงการจะมีคนไทยและต่างชาติโหลดไลน์หมวดเชน สิบถึงสิบห้า ล้านคน
เราก็ได้คิดว่า LINE Application เนี่ยครับก็เป็นการสื่อสารอันหนึ่งที่สามารถจะทำให้ประชาชนนะครับทั้งคนไทยและคนต่างชาติเนี่ยสามารถจะติดต่อกับเจ้าที่ตำรวจนะครับได้โดยเฉพาะตำรวจท่องเที่ยวนะครับเป็นทฤษฎีตำรวจสมัยใหม่นะครับโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะครับคือพยายามให้ตำรวจกับประชาชนเนี่ยนะใกล้ชิดกันมากที่สุด เราอาจจะเข้าไปใกล้ชิดด้วยตัวไม่ได้เราก็สามารถจะใกล้ชิดด้วยการเครื่องมือสื่อสารได้นะครับประชาชนกับตำรวจก็มีความใกล้ชิดกันกับลดความหวาดระแวงแล้วก็เป็นการป้องกันอาชญากรรมเป็นการให้ความรู้กับประชาชนนะครับเพื่อป้องกันอาชญากรรมแล้วก็สามารถจะควบคุมอาชญากรรมได้กับทางหนึ่งครับ
นอกจากนี้ยังได้มีการปรับปรุงแอปพลิเคชันเว็บไซต์ตำรวจท่องเที่ยวให้ทันสมัยรองรับการสื่อสารสองทางระหว่างเจ้าหน้าที่กับนักท่องเที่ยวเบื้องต้นได้จัดทำเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษในอนาคตจะพัฒนาภาษาจีนรัสเซียรองรับการใช้บริการของนักท่องเที่ยวเพิ่มเติม ด้านพลตำรวจตรีอภิชัยที่อามาตย์ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวบอกว่าเตรียมเสนอให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายกระดับตำรวจท่องเที่ยวในจังหวัดท่องเที่ยวหลักอย่างพัทยา ภูเก็ต หาดใหญ่ เชียงใหม่เป็นกองกำกับการตำรวจท่องเที่ยวจากเดิมเป็นสถานีเพื่อเพิ่มบุคลากรเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวรองรับการขยายตัวของการท่องเที่ยวในอนาคตขณะเดียวกันมีแผนโรดโชว์การทำงานด้านการท่องเที่ยวให้ตำรวจและนักท่องเที่ยวในกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนทั้งเก้าชาตินำร่องประเทศพม่ากัมพูชา ลาว สร้างการรับรู้ถึงหน้าที่การปฏิบัติงานและประสานความร่วมมือด้านการทำงานระหว่างประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด